ข่าวดีสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ โครงการ ODOS Summer Camp สองพันยี่สิบหก เปิดรับสมัคร หนึ่ง กันยายนนี้ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ จากการดำเนินโครงการ ODOS Summer Camp รุ่นแรกที่ได้รับการตอบรับที่ดี มีเยาวชนสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนมากค่ะ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงเปิดโอกาสให้นักเรียนชั้นมปลาย ปวช รวมถึงนักศึกษา ระดับชั้น ปวส ชั้นปีที่หนึ่ง และนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่ง ที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ODOS Summer Camp สองพันยี่สิบหก นะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การใช้ชีวิตและการศึกษาในต่างประเทศ พร้อมยกระดับทักษะด้านดิจิทัลจากเจ้าของเทคโนโลยี ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก เพื่อนำความรู้ที่ได้กลับมาถ่ายทอดแก่เพื่อน พี่น้อง และสร้างสรรค์พลังยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ